สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่ทางด้านเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นนั้นออกมาแถลงนะครับว่ามีเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียและก็กองทัพจีนนั้นได้เข้าใกล้บริเวณน่านฟ้าของทั้งสองประเทศจนกระทั่งเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 กระทรวงกลาโหมของจีนและรัสเซียออกแถลงการร่วมกันเกี่ยวกับปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมทางอากาศตามแผนนานประมาณ 13 ชั่วโมงเหนือทะเลจีนตะวันออกและทะเลญี่ปุ่น โดยอากาศยานที่เข้าร่วมรวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตู 95 และเครื่องบินทิ้งระเบิด CRA 6 ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ขณะที่ทางด้านเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยพูดถึงภารกิจดังกล่าวว่าเป็นการเตรียมการล่วงหน้าและเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักว่าความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมและไร้ขีดจำกัดระหว่างรัสเซียกับจีนนั้นแข็งแกร่งเพียงใด ด้านกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเจตนาที่ข่มขู่คุกคามเนื่องจากในช่วงที่เกิดเหตุนั้นกลุ่มพันธมิตรความมั่นคงจตุภาคีควอสซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นประชุมร่วมกันอยู่ที่กรุงโตเกียว ส่วนข้อมูลจากสำนักงานคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ระบุว่าอากาศยานทางทหารของจีนและรัสเซียล่วงล้ำเข้ามาในน่านฟ้าที่เกาหลีใต้ถือเป็นเขตพิสูจน์ฝ่ายป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า KADIZ แม้ไม่ได้ถือว่าเป็นการละเมิดน่านฟ้าอธิปไตยของเกาหลีใต้แต่ว่ากองทัพอากาศเกาหลีใต้ก็มีการส่งเครื่องบินหลายลำขึ้นบินประกบเพื่อสังเกตการณ์ ในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าในส่วนของทางด้านญี่ปุ่นเองนั้นเนี่ยนะฮะก็ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นแถลงนะครับถึงความกังวลอย่างยิ่งต่อกรณีที่จีนและก็รัสเซียส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด 6 ลำบินข้ามทะเลญี่ปุ่นและทะเลจีนตะวันออกรวมถึงมหาสมุทรแปซิฟิกแม้ไม่รุกล้ำเข้าน่านฟ้าญี่ปุ่นระหว่างการประชุมสุดยอดกลุ่มควอสซึ่งเป็นพันธมิตรต้านจีนของผู้นำญี่ปุ่นสหรัฐออสเตรเลียและก็อินเดียที่จัดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 นะครับขณะที่ระบุว่าเป็นการแสดงออกถึงการประท้วงต่อการประชุมดังกล่าวยกระดับการยั่วยุและเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคและต่อมาจีนก็ยังดำเนินการซ้อมรบกับรัสเซียทั้งที่นานาชาติพยายามหยุดการโจมตียูเครนของรัสเซียพร้อมเรียกร้องให้จีนนั้นมีส่วนร่วมในการรักษาสันติภาพและก็ความมั่นคงของประชาคมระหว่างประเทศนะครับ ในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของจีนนั้นเนี่ยก็ออกมายืนยันเนี่ยชัดเจนว่าเครื่องบินรบของทั้งสองชาติดำเนินการลาดตระเวนร่วมทางอากาศเนี่ยครับซึ่งก็เป็นการฝึกประจำปีไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะดำเนินการหรือว่าข่มขู่ประเทศใดยืนยันว่าปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดและไม่มีการละเมิดน่านฟ้าของชาติใด นอกจากนั้นเนี่ยครับในวันเดียวกันก็มีการรายงานข่าวเรื่องของทางด้านเกาหลีเหนือเองก็มีการยิงขีปนาวุธ3ลูกจากเขตซูนันในกรุงเปียงยางเมื่อเวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 โดยคาดว่าลูกแรกนั้นเป็นฮาวาซอง 17 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับที่ใหญ่ที่สุดไปไกลกว่า 360 กิโลเมตรที่ระดับความสูงสุด 540 กิโลเมตรลูกที่2เนี่ยล้มเหลวระหว่างการทดสอบขณะที่ลูกที่3นั้นคาดว่าเป็น ขีปนาวุธพิสัยสั้นที่ไปไกลได้ 700เนี่ยครับ60 กิโลเมตรด้วยระดับความสูง 60 กิโลเมตรนี่คือในส่วนที่มีการดำเนินการนะฮะแล้วก็ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเฉพาะพื้นที่เนี่ยครับทะเลจีนตะวันออกแล้วก็ทะเลญี่ปุ่นถึงเรื่องของการแสดงศักยภาพทางทหารของทางด้านจีนแล้วก็รัสเซียเพื่อให้เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นได้เห็นเนี่ยครับในระหว่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเดินทางเยือน2ประเทศดังกล่าวครับ